เลยครับไม่มี
หัวหน้าพรรค
ยังไม่มีการพูดคุยเลย
ทางพลเอกประวิตรได้มีการพูดคุย
ยังไม่มีเลย
และที่จะประชุมพรุ่งนี้ที่ประชุมครมก็คือ จะมีการคุยเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ก็ถ้าหากว่ามีเรื่องนี้ขึ้นมาในที่ประชุมก็คงต้องพูดคุยนะครับแต่อย่างน้อยพรุ่งนี้มีการประชุมค่อนข้างแน่นอนนะครับเวลาสี่โมงครึ่ง นะครับ
ตอนนี้มีสัญญาณยังคะว่าปรับครมเนี่ยจะปรับเร็วหรือว่ารอสักระยะหนึ่ง
ไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับ
แล้วดูแนวโน้มนี่ก็คือเหมือนข่าวมาว่าจะมีการแลกกระทรวงมีการอ่าปรับใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าข่าวก็เป็นข่าวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ท่านหัวหน้ากับท่านนายก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นเป็นผู้ดำเนินการนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรมีแต่ข่าวนะครับซึ่งตัวผมเอง
ค่ะ
ในฐานะเลขาพรรคก็ยังไม่ได้มี การพูดคุย กับ ท่านหัวหน้าแล้วก็ท่านนายกเลยนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่นั้นก็ก็คือทุกเราก็จะเห็นนะครับก่อนปรับครม.ก็จะเป็นอย่างนี้กระแสข่าวอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ
รัฐมนตรีคะล่าสุดมันมีมีเอ่อเป็นเหมือนโผออกมาว่ารัฐมนตรีจะขึ้นว่าการ
สรุป
ยังครับนั่นก็ก็เป็นเป็นเพียงก็เป็นข่าวตามปกติที่ที่ที่ก่อนปรับครม.นะครับก็จะมีการ คาดการณ์คาดคาดเดาไปนะครับในในแง่มุมต่างๆ ครับ
ถ้าดู timing ช่วงนี้แล้วเนี่ยการปรับเนี่ยควรจะเกลี่ยกันแค่สามเก้าอี้ที่ว่างหรือว่าควรจะดูทั้งหมดอะค่ะ
ตรงนี้ไม่ทราบเลยครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นอำนาจของท่านนายกโดยตรงเลยครับที่ที่ท่านจะคิดตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของการทำงานของคณะรัฐบาลและการทำงานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านนายกคงคิดในในในแง่มุมพวกนี้มากมากกว่าครับผม
ตรงนี้ในส่วนของอำนาจในการที่ว่าในส่วนพลังประชารัฐเนี่ยเห็นบอกว่าสสนี่ลงชื่อเพื่อมอบอำนาจให้กับพลเอกประวิตรตรงนี้แสดงว่า ก็คือกลุ่มอื่นๆเนี่ยไม่สามารถ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
ขอไม่ได้เลยใช่ไหมคะหรือว่าให้พลเอกประวิตร
อันนี้อันอันอันนี้ไม่ทราบเลยครับตรงนี้นะครับ
สำหรับการที่สมาชิกพรรคเองลงลายมือชื่อถึงท่านหัวหน้าเรื่องเรื่องที่ว่าจะให้เฉพาะคนใน
ตรงตรงนี้ไม่ทราบ ไม่ทราบผมว่าไม่
ไม่ให้มีคนนอกอะค่ะ
ผมว่าไม่ทราบฮะเพราะว่าเอ่อไม่มีไม่รู้มีหนังสือจริงหรือเปล่าที่ไปถึงท่านหัวหน้านะครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าคงไม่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 ได้เป็นประเด็นที่ท่านหัวหน้าเขาแกได้รับตรงนี้นะครับ
และจริงๆแล้วการที่ถ้าเกิดไปคัดเลือกจากคนภายนอกพรรคเข้ามานี่การหน้าที่การทำงาน
ไม่ทราบอยู่ที่ทุกอย่างอยู่ที่ทางท่านนายกท่านจะตัดสินใจเองนะครับว่าอะไรคือประโยชน์สูงสุดที่ที่ที่เป็นเรื่องของการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนะผมมั่นใจตรงนั้นนะครับไม่ผมคิดว่ามันเป็นข่าวปกติก่อนการปรับครม.นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงไม่น่ามีอะไรที่เป็นข้อวิตกกังวลเป็นเรื่องธรรมดา
ในฐานะ ในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยได้ทราบว่ามันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้อยู่ภายในพรรคด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับก่อนปรับครม.ทุกครั้งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติที่มีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่ที่นอกเหนือจากจากสิ่งที่เป็นมา ในอดีต นะครับแม้แต่น้อย
ท่านคะทางสสภาคใต้เองก็เสนอความพร้อมที่จะเข้ามาร่วมเป็นรัฐมนตรีด้วยตรงนี้
ก็ทุกอย่างคงอยู่ที่ที่กรรมการบริหารพรรคแล้วก็ท่านนายกนะครับคงไม่มีอะไรที่มามาต่อรองกันในส่วนของ
ควรจะพิจารณา
ตำแหน่งนะครับยังไม่ได้ ส่วนตัวผมเองยังไม่ได้มีมีหรือได้พูดคุยอะไรกับใครในทำนองอย่างนี้เลย
ยังไม่มีเรื่องเสนอถึงท่านขึ้นมาว่าพร้อมที่จะสสใต้พร้อมที่จะ
ยังยังนะครับก็มีเป็นเพียงแค่ข่าวหรืออาจจะมีบุคคล บางคนบางกลุ่มหรืออย่างอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับก่อนปรับครม.นะครับทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ปกติทางการเมืองทุกๆครั้ง
เป็นไปได้ไหมคะ ประเมินไหมคะว่าอาจจะมีการให้เลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ว่างลงก่อนแล้วค่อยปรับครมเพื่อ
ไม่ทราบเลยอันนี้ไม่ทราบเลยอันนี้ผมว่าอยู่ที่การตัดสินใจของท่านนายก คนเดียวเลยว่าว่า timing อะไรอย่างไรเหมาะสมอย่างไรท่านมีความคิดอย่างไรในการที่จะปรับครม.เร็วหรือช้าหรือใครที่เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งอย่างที่ผมบอกผมก็เน้นย้ำว่าท่านคงคิดถึงเรื่องการทำงานของรัฐบาลเป็นหลักแล้วก็การที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ให้ให้กับประเทศชาติได้ผมคิดว่าเป็นหลักอยู่แล้วใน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 ส่วนของ ผู้นำรัฐบาลต้องคิดอย่างนี้นะครับ
ท่านคะส่วนตัวท่านเองอะค่ะถ้าเกิดมีโอกาสได้รับโอกาสให้ไปนั่งว่าการนะคะ
ผมแล้วแต่ผู้ใหญ่นะครับแล้วแต่ผู้ใหญ่ นะครับให้ผมทำงานในส่วนไหนผมก็จะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถของผมแค่นั้นเอง
คือไม่ได้มีการต่อรองหรือว่าเรียกร้องอะไรแล้วแต่ผู้ใหญ่ให้ไปอยู่ไหนก็จะไปนะคะ
นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับผมไม่เคยพูด เลยครับเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับไม่มีครับ
ศึกษาธิการกับกับอ่า ดี เอส ถนัดอะไรมากกว่ากัน
โอ้ผมว่า
ได้หมดแล้วแต่
คือคือผมผมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วผมอยู่ที่ผู้ใหญ่โดยส่วนตัวผมอะเป็นคนทำงานอยู่แล้วชอบทำงานในลักษณะที่เอ่อเป็นเชิงสร้างสรรค์จะอยู่ตรงไหนผมก็คิดว่า ถ้าผู้ใหญ่มอบหมายนะครับผมก็จะทำอย่างเต็มกำลังความสามารถก็เท่านั้นนะครับคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติก็ก็จะพยายามทำอย่างเต็มกำลังความสามารถแม้กระทั่งอยู่ตรงนี้ผมก็ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถของผมที่ที่ที่ผมจะสามารถทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและสังคมได้ให้เกิดประโยชน์กับทางรัฐบาลได้ครับ
ท่านคะถามเรื่องผลการสอบสวนนี่ครบยังคะหกเจ็ดสสดาวฤกษ์ค่ะผลการสอบสวน
ยังยังไม่ครบครับ
เรียบร้อยยังยังไม่ครบสิบห้า
ยังไม่ครบครับยังไม่ครบ
คิดว่าจะเสร็จก่อน
ก็คงเป็นเรื่องของคณะกรรมการผมก็ไม่ได้ลงไปยุ่งเลยตั้งแต่มีการตั้งคณะกรรมการก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไรเลยครับ
ดังนั้นในที่ประชุมพรุ่งนี้น่าจะยังไม่มีผลสรุปเหรอคะ
ผมว่าน่าจะยังไม่มีนะครับเพราะเพราะยังไม่ได้คงยังไม่ครบอ่ะคงเหลือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมั้งครับน่าจะนะครับ
ท่านคะแต่ว่าจะทำยังไงเพราะทางทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองระบุว่ายังไม่มีความพอใจเรื่องนี้เลยอะค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับก็ต้องรอกรรมการก่อนนะครับอันดับแรกที่ที่ที่จะ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับต้องรอกรรมการที่ทางคณะกรรมการบริหารพรรคตั้งขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็คงต้อง ให้ให้ให้คณะกรรมการ ที่ที่ทางกรรมการบริหารพรรคได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะได้ พิจารณา ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ต้องต้องไป
ขอบคุณมาก
ต้องพาไปขอโทษถึงที่ไหม
ก็เป็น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 ขั้นเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอนว่าว่าว่าจะถึงจุดไหนหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็อย่างที่ผมผมได้กล่าวไปแล้วผมผมเสียใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ขอโทษเขาแล้วเสียใจจริงๆนะครับว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยในการเมืองต้องถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับอันนี้ผมผมได้กล่าวไปชัดเจนแล้ว
แต่ทีนี้เหมือนเขาไม่รับคำขอโทษของท่านนะคะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไปว่ากันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องทำรับหรือไม่รับเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับแต่ผมในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำในสิ่งที่ผมควรทำเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมควรทำผมก็ต้องทำนะครับผมก็ต้องทำครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ตัดตัดตัดชุดใหม่พอดีชุดใหม่
ใหม่รับตำแหน่ง
ชุดใหม่ใช่ไหม